บ้านสิเจ้าเอิ้นหยังนี่ บ้านข้อยเอิ้นหนัง จี่ใส่แกงขี้เหล็กครับ จี่กับข้าวก็แซ่บ มัดละ 10 บาทครับ หนาครับ หนา หนังแห้งครับ หนังแห้ง หนังหลอด หลอดหนังครับ มาครับ สิพาจี่ครับ เคยอยู่ วิธีจี่หนังครับ ครับ นี่ครับ จี่หนังแบบนี้ครับ แกงเห็ดผึ้งนำครับ แกงเห็ดผึ้งครับ แกงเห็ดผึ้ง พริกครับ พริก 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 พริกลงครับ มันสิหอมครับ ถ้ามันพลิกกลับมันสิเหยียดออกครับ นี่ครับ จี่หนังบ่ยังหด จี่จั่งซี้ครับ มันสิหด แล้วก็ปีนข้างครับ ครับ มันสิหดเด้อครับ มันสิปีนหด ปีนข้างครับ พยายามจี่หลังมันครับ จี่หลังมันไหม้คน ของแซ่บครับ กินข้าวกับหนังข้าวเบิดครับ กินข้าวกับหนังข้าวเบิด กินข้าวกับอ่อมหอย ข้าวยัง อิ่มลม จูบ อิ่มลมข้าวยังครับ กินข้าวแกมหอย กินข้าวกับจี่หนังข้าวเบิดครับ